ปราบต์ ปราบต์ปฎล นักแสดงในพระนเรศวรหลังจากที่ภรรยาเก่าออก สองแม่ลูก อินทิรา นาธาน อดีตภรรยา และเจมส์ซึ่งเป็นลูกชายได้ออกมาเรียกร้องความรับผิดชอบกับนักแสดงอักษรย่ออย่างปอ ในรายการเจาะประเด็นทางช่องแปดหลังจากถูกทิ้งมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ ทั้งนี้ลูกชายได้ออกมาเปิดเผยชื่อแล้วว่าอักษรย่อปอนั้นก็คือปราบต์ ปราบต์ปฎลสุวรรณบางโดยที่ทั้งคู่เองเนี่ยได้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนพร้อมกับนำหลักฐานมายืนยันถึงความสัมพันธ์ว่าเราไม่ได้แต่งงานในการคบหากันประมาณสองปีตัดสินใจมีลูกก่อนที่เขาจะหายไปก็ไม่มีเรื่องอะไรนะได้อยู่ด้วยกันแค่สิบห้าวันหลังจากเกิดน้องแล้วก็เป็นช่วงที่แม่ปราบเนี่ยจากไปทำให้ต้องเดินทางมาอยู่ที่โคราชจากนั้นเราก็พาลูกกลับไปอยู่กับคุณยายเราก็พยายามติดต่อไปตอนนั้นแต่ก็ติดต่อไม่ได้แต่เขาก็คงได้ยินว่าเราไปต่างประเทศก็คงคิดในทำนองนั้นแหละหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเข้าวงการเลยไม่อยากให้ใครทราบว่ามีครอบครัวแต่เราไม่ได้คุยกันมาตั้งแต่มีน้องอยากให้เขาออกมาแสดงความเป็นพ่อนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเวลาลูกถามทำไมพ่อไม่เห็นมาหาเลยอยากไหว้พ่อบ้างเจอคำถามบ่อยๆเราก็ไม่ไหวน้องเจมส์นั้นเผยด้วยค่ะว่าทราบในเรื่องของคุณพ่อมาคร่าวๆตั้งแต่ประมาณหกขวบพอตอนเก้าขวบแม่กับยายก็เล่าให้ฟังว่าพ่อเนี่ยอยู่ในทีวีเราก็ไม่เชื่อติดต่อกับพ่อครั้งแรกประมาณสิบเอ็ดขวบตอนนั้นผมเนี่ยอยากได้โต๊ะปิงปองเลยโทรไปตามเบอร์พ่อที่เขียนไว้เสาบ้านเขาก็ถามว่าสบายดีไหมผมก็บอกว่าเราอยากได้โต๊ะปิงปองพ่อบอกว่าเดี๋ยวส่งตังไปให้หลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อกันเบอร์ที่เขียนไว้ตรงเสาเนี่ยก็หายไปหมดมาติดต่อพ่ออีกครั้งประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีเพื่อนแคปหน้าจอส่งมาให้ว่านี่พ่อเลยก็เข้าไปดูปรากฏว่าผมก็เข้าไปกดติดตามแล้วก็คอยกดไลค์รูปพ่อแต่ก็ยังไม่เคย inbox เข้าไปคุยช่วงหลังๆได้เห็นพ่อผ่านทาง เฟซบุ๊ก พ่ออัปเดตแต่เปิดมาอีกทีก็ไม่เจอแล้วผมนี่อยากเจอเฉยๆไม่ได้ต้องการอะไรถ้าเป็นเด็กยังต้องการเงินแต่ตอนนี้โตแล้วหาเลี้ยงตัวเองได้ที่ออกมาแค่อยากจะเจอพ่อสักครั้งล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์ความในใจผ่านทาง เฟซบุ๊ก เป็นปริศนาว่าถ้าเลือกพูดความจริงจะทำแล้วก็ถ้าการพูดความจริงทำอีกหลายชีวิตถ้าไม่พูดเราดูแย่แค่คนเดียวรับไว้เถอะเพราะว่าทุกอย่างล้วนมาจากการกระทำผมอาจไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบนักในวัยวานแต่ว่าผมมีเข็มทิศนำทางในการใช้ชีวิตที่เหลือเสมอผมจะไม่เคยคว้าหาทางออกให้ตัวเองขอบคุณทุกคนที่ยังศรัทธาเชื่อใจในเหตุผลไม่ถามไม่ต้องการให้อธิบายใดๆและขอโทษคนที่ไม่เข้าใจและไม่มีคำอธิบายให้หายสงสัยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ลูกชายได้ออกมาโพสต์นั่นเองค่ะ